ไม่ได้มีแต่คนขี้เกียจเท่านั้นนะคะ ที่ชอบผลัดวันประกันพรุ่ง แต่ว่าคนขี้ขลาดเองก็ทำเหมือนกันค่ะ ใช่คุณรึเปล่าคะทำงานทั้งวันทั้งคืนขยันมาก งานกระจุกกระจิกอะไรเล็กๆน้อยๆเราก็จะสรรหามาทำของเราเนาะแล้วเราก็ เป็นคนมีประสิทธิภาพทำงานได้ตั้งเยอะตั้งแยะนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเราก็พยายามหลีกเลี่ยงงานอะไรที่มันใหญ่งานสำคัญสำคัญงานอะไรที่มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราแล้วมันต้องตัดสินใจมันต้องอาศัยความกล้านะคะ เราก็จะแบบเฮ้ยเอาไว้ก่อน อันนี้ใช้เวลานาน อันนี้มันสำคัญมันจำเป็นมันยิ่งใหญ่มันท้าทายมันเอาไว้ก่อน บางครั้งความผลัดวันประกันพรุ่งก็มาในรูปแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังทำแบบนี้อยู่ลองเอาคำแนะนำของ Brian Tracy เจ้าของหนังสือ กินกบตัวนั้นซะไปใช้ดูนะคะ คือเขาแนะนำไว้ว่างานอะไรก็ตามที่มันดูน่าเกลียดน่ากลัวแบบยิ่งใหญ่ที่เราพยายามหลีกเลี่ยงหลีกหนีมันมาตลอดมันแบบหน้าตาน่าเกลียดเหมือนกบอะค่ะ กินมันซะกำจัดมันออกจากทางตื่นมาตอนเช้า ทำมันก่อนทำไอ้สิ่งที่เราพยายามหลีกเลี่ยงสิ่งที่เรากลัวมันสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ที่มันต้องตัดสินใจที่เราไม่อยากทำมันนะคะ ทำมันก่อน แล้วเวลาที่เหลือค่อยไปหยิบงานเล็กๆน้อยๆกระจุกกระจิกกลับขึ้นมาทำต่อ